ยังไม่ไปอีกเหรอ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าร้านป้ามันสกปรกเสียภาพลักษณ์บริษัทฉันหมด
ย้ายออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ป้าก็ขายของดีมีคุณภาพราคาถูก มันก็ดีกับพนักงานของหนูนะ
ฉันไม่สนใจหรอกกับอีแค่พนักงานแค่ไม่กี่คน ยังไงป้าก็ต้องออกค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่า ไม่ต้องแต่ว่าแล้ว
อย่าค่ะ อย่านะคะ ป้าขอร้อง
คุณนะคะ กับข้าวร้านนี้เนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ
ถ้ากับข้าวร้านป้าอร่อยอ่ะต้องมากินทุกวันเลยนะ
ได้ค่ะป้าไปก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ผมอิ่มแล้วครับ
อ้าว อิ่มแล้วเหรอ
คือว่าผมไม่มีเงินนะครับ
ถ้าไม่มีเงินน่ะ ก็ต้องช่วยยายล้างจานเป็นค่าข้าวนะ
ก็ได้ครับ
ยายล้อเล่น ไม่ต้องช่วยยายหรอก ต่อไปอ่ะ ถ้าหิวก็มากินข้าวร้านยายได้ตลอดเลยนะ แต่หนูต้องสัญญากับยายนะ ว่าจะต้องเป็นเด็กดี
ครับยาย ผมสัญญาครับ ขอบคุณยายมากนะครับ
ว้ายอีทิพย์นี่มันอะไรกันเนี่ย มีร้านข้าวแกงเล็กๆสกปรกสกปรกอยู่หน้าบริษัทไฮโซของฉัน
คุณนุชคะ คุณนุชดูเด็กคนนั้นสิคะ เนื้อตัวมอมแมมยิ่งกับขอทานเลยค่ะคุณนุช แล้วดูนั่นสิคะ นั่งกินข้าวด้วยค่ะคุณนุช สกปรกอะค่ะ
อีสกปรกมากเลยยายทิพย์ ไหน ไหนใครเป็นเจ้าของร้าน
ป้าเป็นเจ้าของร้านนี้เองค่ะ
ป้าเองเหรอ กล้าดียังไงมีทราบ มาเปิดร้านขายข้าวแกงเล็กๆ สกปรกสกปรกหน้าบริษัทฉันเนี่ย
ป้าก็ตั้งขายที่นี่มาตั้งนานแล้วนะคะ ว่าแต่คุณสองคนเถอะเป็นใคร
ฉันเหรอ ชื่อนุช มาทำงานที่นี่วันแรก ในตำแหน่งผู้จัดการ
ส่วนฉันชื่อทิพย์เป็นเลขาของคุณนุช
หน้าที่ของฉันก็คือจัดการทุกอย่างให้มันเข้าที่ และอย่างแรกที่ฉันจะทำเลยก็คือ จัดการร้านป้าค่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เก็บข้าวของไปอยู่ที่อื่น ที่ตรงเนี้ยฉันจะลงทุนเปิดร้านกาแฟ ให้คนในบริษัทมากิน เพื่อภาพลักษณ์ของบริษัทของฉันจะได้ดูดี
ถ้าหนูอยากให้เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวป้าเปลี่ยนให้ก็ได้นะ
โอ๊ยไม่ต้องเลย น้ำหน้าอย่างป้านะ น่าจะขายโอเลี้ยง ชาดำเฮ้ยเสียภาพลักษณ์บริษัทฉันหมด ป้าเก็บข้าวของไปขายที่อื่นเลย ถ้าพรุ่งนี้ฉันยังเห็นอีก อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ทิปไป
ค่ะคุณโน้ต
ยายครับ
อ้าววันนี้จะมาขอข้าวยายกินอีกแล้วเหรอ
วันนี้ผมไม่ได้มากินฟรีครับ
อ้าวแล้วเอาเงินมาจากไหนล่ะ
เปล่าครับ เงินผมก็ไม่มี
เงินไม่มีแล้วจะกินยังไงกัน
ผมตั้งใจจะช่วยยายทำงานแทนค่าข้าวครับ เมื่อวานป้าสองคนนั้นเขาบอกว่าร้านยายสกปรกไม่มีระเบียบ ผมจะช่วยยายเองครับ
ตัวเล็กแค่นี้มีน้ำใจมาช่วยยายเช็ดโต๊ะเลยเดี๋ยวยายไปทำข้าวให้เช็ดให้สะอาดล่ะ
นี่ป้ายังไม่ไปอีกเหรอ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าร้านป้ามันสกปรกเสียภาพลักษณ์บริษัทฉันหมด
ก็ป้าทำให้มันสะอาดแล้วไงมันจะได้ดูน่ากินและดูดีด้วย
ป้าคะ ป้าฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ คุณนุชเขาบอกว่าให้คุณป้าย้ายออก ไม่ได้ให้คุณป้าทำความสะอาดค่ะ ย้ายออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ใช่ ฉันขอยื่นคำขาดให้ไปขายที่อื่น ออกไป
หนู ป้าขายของที่นี่มาตั้งนานแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง ป้าก็ขายของดีมีคุณภาพราคาถูก มันก็ดีกับพนักงานของหนูนะ
ฉันไม่สนใจหรอกแกอีแค่พนักงานแค่ไม่กี่คน ยังไงป้าก็ต้องออกค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่า ไม่ต้องแต่ว่าแล้ว
อย่าค่ะอย่านะคะป้าขอร้องอย่าค่ะอย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ
ทำไมป้าสองคนทำแบบนี้อะครับ
นี่ไอเด็กบ้า นี่แกเรียกฉันสองคนว่าป้าได้ยังไง คุณนุชคะ
เออ ได้ยินแล้ว แกไม่มีสิทธิ์เรียกพวกฉันว่าป้านะ ฉันไม่ใช่พี่สาวแม่แกไอเด็กเหลือขอ
เออแล้วนี่เข้ามาทำไม มาขอข้าวกินเหรอ แล้วพ่อแม่แกไปไหนอะถึงปล่อยให้ลูกมาทำตัวแบบเนี้ย
อี ก็พูดป้าเอาเด็กแบบนี้เข้ามาในร้านไง ฉันถึงให้ป้าไปขายที่อื่น ภาพลักษณ์บริษัทอ่ะมันสำคัญ ถ้าพรุ่งนี้ป้ายังอยู่อ่ะ เจอดีแน่ ไปยายกิบ
เป็นไงไม่ลูก
ไม่เป็นอะไรครับ
ไม่ต้องไปสนใจนะคนนิสัยไม่ดีอ่ะก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
ข้าวร้านป้าหน้าบริษัทยังอร่อยเหมือนเดิมนะมิ้น
ใช่ค่ะแถมป้าเขาเนี่ยยังใจดีด้วยบางเดือนที่มิ้นไม่มีตังค์กินข้าวเนี่ยป้าเขาก็ให้กินข้าวก่อนแล้วค่อยมาจ่ายทีหลังนะคะ
นี่พวกแกซื้อข้าวร้านไหนมา
ก็ร้านป้าหน้าบริษัทไงคะคุณนุชอร่อยมากเลยนะคะ
ตั้งแต่นี้ไปฉันขอสั่งไม่ให้ใครซื้อข้าวร้านนี้อีก ไม่งั้นฉันจะไล่ออก
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอ่ะ ทิพย์จัดการ
ได้ค่ะคุณนุช เอาข้าวมานี่
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณคะเอออย่านะคะ
มานี่
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ท่านประธาน
ผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกคุณแย่งข้าวกันทำไม
ก็คุณนุชน่ะสิคะ เขาจะเอาข้าวของพวกฉันไปทิ้งค่ะ
จริงเหรอครับ คุณนุชคุณทำแบบนั้นทำไมครับ
เออที่นุชต้องทำแบบเนี้ยเพราะนุชต้องรักษาภาพลักษณ์บริษัทของเรานะคะท่านประธาน ข้าวที่นุชจะเอาไปทิ้งเนี่ยมันคือข้าวที่มาจากร้านหน้าบริษัท ร้านเล็กๆสกปรกสกปรกที่ป้าแก่ๆเป็นคนขายอะค่ะ สภาพนี่ไม่ได้เลยนะคะท่านประธาน ไม่รู้ว่าร้านแบบเนี้ยมาอยู่หน้าบริษัทเราได้ไง คนผ่านไปผ่านมาเขาจะคิดยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
ยังไม่พอนะคะท่านประธานยายป้านั้นอะยังเอาเด็กขอทานที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเนื้อตัวมอมแมมเหมือนฟัดกับหมาที่ไหนมาก็ไม่รู้ค่ะมันนั่งกินข้าวในร้านด้วยค่ะนี่ถ้าลูกค้าต่างชาติเข้ามาติดต่องานที่บริษัทของเราแล้วมาเห็นร้านนี้ขายที่หน้าบริษัทของเราแบบเนี้ยเขาต้องไม่โอเคแน่ๆเลยค่ะท่านประธาน
ถ้าคุณฟุกเห็นด้วยที่จะไล่ป้านั้นออกไปอ่ะหนูจะเกณฑ์พนักงานทั้งบริษัทของเราอ่ะไปไล่ป้านั้นออกไปเลยค่ะ คุณฟุกเห็นด้วยไหมคะ
ผมว่าผมไล่คุณป้าคนนั้นออกไปไม่ได้หรอกครับ
ทำไมเหรอคะ
เพราะคุณป้าที่ขายข้าวแกงอยู่หน้าบริษัทเนี่ยคือคุณยายของผมเอง
ใช่ ฉันเป็นยายของฟุกเอง คิดจะไล่ฉันออกเหรอ มาทำงานไม่กี่วันอ่ะ ก็ออกลายซะละ มีอำนาจอะไรมาไล่ฉันออก ฉันจะบอกอะไรให้นะ บริษัทเนี้ยฉันกับตาของฟุกอ่ะเป็นคนสร้างมากับมือ แล้วที่แถวนี้ทั้งหมดอ่ะ ก็เป็นของฉันทั้งนั้น ฉันจะขายของตรงไหนอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับพวกเธอ แล้วหนักหัวพวกเธอตรงไหน ใครไม่มีเงินมา ฉันก็ให้กินฟรี แล้วพวกเธอล่ะทำอะไรดีๆบ้าง นอกจากหาเรื่องคนอื่นไปวันๆ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกคุณพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทของผมผมไล่พวกคุณออก ออกไปแล้วล่ะครับ
คุณฟุกคะ พวกเราขอโอกาสอีกรอบนะคะ
นะคะพวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
สงสารพวกเราเถอะนะคะ สงสาร
ผมไม่ได้หรอกครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ไล่พวกคุณออกเนี่ย ผมก็น่าจะต้องออกเอง ไปแล้วล่ะครับ ออกไปแล้วล่ะครับ
ท่านประธานคะให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
ถ้าพวกคุณไม่ออกไปเนี่ยผมจะเรียกรปภมาลากคุณออกไปนะ เชิญครับ
ไปก็ได้